กราบเรียนถามพระอาจารย์ที่เคารพ ผมปรารถนาจะอยู่คนเดียว เพราะรู้ว่าร่างกายเราร่างกายเขามีแต่ของสกปรก และการใช้ชีวิตคู่มีแต่ความวุ่นวาย แต่ทำไมผมยังละสัมผัสทางเพศในตัวเองไม่ได้ รูปรสกลิ่นเสียงไม่ค่อยเป็นเสี้ยนหนามเท่าไหร่ ผมอยากจะรักษาศีลพรหมจรรย์ ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยแนะนำการปฏิบัติด้วยเถิดครับ
จะตัดนะสิ ทำใดเกิดแต่เหตุไง ต้นตอใช่ไหมล่ะเอาต้นตอมันอยู่ตรงไหนก็ทำลายมันแล้วก็ตรงนั้นก็หมดเรื่อง การว่าใจเราไม่ต้องการแล้วนี่ แต่ร่างกายมันยังมีอนุมันยังมีผลอยู่นี่ เราก็จะทำให้มันเสื่อม ใช่ไหมล่ะให้มันเสื่อมไปเสีย เอามีทั้งยาก็มี กินให้มัน หมดสภาพเลยก็ได้ หรือว่าไม่กินก็ด้วนไปเลย อันนี้อันดับแรกนะ วิธีแก้ไขโดยฉับพลัน มันยากตรงนี้แหละ มันไม่ได้ยาก ที่จิตใจของเรานักหรอกแต่มันยากตรงที่ใจเรามาอยู่กับไอ้เจ้าเวรเจ้ากรรมไอ้หรือร่างกายนี่แหละ ที่มันมี สิ่งที่พยายามที่จะให้เราหลงเราคิดเราไปยินดีเราโหยหามันก็มาจากร่างกายทั้งหมดแหละ ถ้าร่างกายมันถูกบั่นทอนและทำลายอิทธิฤทธิของมันซะหน่อยนะ มันก็ไม่มีอะไร มันก็จะสงบ ลงไปพอมันสงบปั๊บจิตเราไม่ปรารถนาอยู่แล้วง่ายไหมล่ะ มันง่ายมันง่ายตรงที่ใจเราไม่ปรารถนาถ้าใจเราปรารถนาต่อให้มันถูกตัดไปนะยังทำเทียมได้เลย จริงไหมล่ะ ที่พูดในฟังไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ร่างกายเรา ถ้าใจเราไม่พึงพอใจเสียแล้วนะก็ถือว่าโชคดีไป ก้าวหนึ่งแล้วเรียกโคตภูมิของการสูญเสีย สูญเสียคู่ตัวผัวเมียไงนะ จะไม่ยินดีใช่ไหมล่ะก็เป็นก้าวหนึ่งไง ก้าวหนึ่งคือใจเราไม่ต้องการเนี่ยดี แต่ใจไม่ต้องการเนี่ยมันหักห้ามในตาเห็นรูป ยาก เขาจึงต้องอาศัยกรรมฐาน ที่มี ฤทธิ์พอที่จะไปหักห้ามตาเราเห็นรูปแล้วเกิดความยินดีพอใจ ตรงนี้ นั่นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราก็คือ กายคตานุสติกับอสุภ กรรมฐานถูกไหมล่ะ พัฒนาบุญนะ กรรมฐานสองกองเนี่ย มันจะเป็นเสี้ยนหนามเวลาเราตาเราเห็นรูปเห็นปั๊บนิวรณ์เกิดแล้วความพอใจ ถ้าไม่พอใจมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมล่ะมันก็เฉยๆ พอมันอยู่ใกล้กันเกินไปอยู่มีเวลาใกล้กันอยู่ใกล้เพศตรงกันข้ามหรือว่าเพศเดียวกัน อย่างเงี้ย แล้วเกิดไอ้ตามาเห็นรูปแล้วมันเกิดความยินดีพอใจขึ้นมาแล้วเธอไม่เอากรรมฐานอสุภะเข้าไปแก้ใจเธอตอนนั้นเธอจะยั้งใจเธออยู่ไหมล่ะ ไม่ได้ นั้นไอ้คำว่าพอใจและยินดีของเธอมันยังไม่ได้ขาดสะบั้นจริงๆ เพียงแต่เธออาจจะเริ่มเห็นโทษของการ อยู่กับคนมากกว่าหนึ่งคน แต่เรามีคู่ตัวผัวเมียปั๊บมันก็จะเริ่มมีภาระมีเรื่องวุ่นวายมีอะไรจิปาถะตามมาเยอะแยะนะมีความทุกข์มีความเดือดร้อนชักจะไม่อยาก จะก้าวเข้าไปหาแล้วใช่ไหมล่ะตัวนั้นใจเราเริ่มจะเห็นโทษของมันแล้วแต่เรายังไม่ตัดความพอใจอย่างเด็ดขาดเพราะอะไรการที่เห็นรูปเนี่ยเรายังไม่เห็นเป็นที่น่ารังเกียจจริงๆคนที่จะทิ้งความสนใจในรูปได้เขาต้องเห็นว่ารูปนี้มันเป็นอสุภะ คือมันไม่สวยไม่งาม ถ้าเธอเห็นได้อย่างนี้จนติดตาติดใจจนทรงเป็นฌานได้แล้วก็หมดลังเลสงสัยในเรื่องของรูปได้นะ เอาใจเธอชนะแล้ว ต่อให้รูปนั้นเธอจะอยู่ใกล้เขาเขาจะมาแตะต้องตัวเธอเขาจะมาทำให้เธอเกิดมีความรู้สึกตามที่เขาอยากต้องการให้เกิดเราก็เห็นแต่อสุภะ เห็นแต่ความน่ารังเกียจขยักขยง เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับนางคันธิยา แม้แต่เท้าของพระองค์ก็ยังไม่อยากจะแตะ เพราะมันน่าเกลียดน่าขยักขยงมันขี้เธอใหญ่เอาตีนไปแตะขี้ไหมล่ะ มาข้อนี้ฉันใดเหมือนกันนะการที่มองเห็นความจริงอย่างขาดเลย มันเห็นอย่างกันอย่างนี้เห็นจนเกลียดเห็นจนขยักขยงเห็นจนไม่อยากจะ เห็นแล้วไม่อยากจะไปคิดแตะ ต้องหรืออยากจะเข้าใกล้เลย อย่าอยู่ห่างๆแล้วก็ไม่ได้สนใจไอ้รูปสับปะเลงเคของคนเหล่านี้ว่าแกจะแต่งตัวยังไงแกจะพยายามให้ดูดีขนาดไหนแกจะเปื้องให้ผ้าเหลือจะบางบางนิดเดียวหรือจะไม่มีอะไรเหลือก็ตามที สิ่งที่เห็นก็คือเห็นแต่สิ่งที่เน่าสกปรก น่ารังเกียจขยักขยง ไม่อยากมอง ไม่อยากเห็น เป็นอย่างนั้น แม้แต่กระแสจิตใจของคนที่มีเรื่องหมกมุ่นในเรื่องความสนใจในเรื่องกามราคะแค่กระทบกระแสจิตยังไม่อยากจะไปกระทบเลย อย่าว่าแต่กายเลยนะ เพราะจิตที่มีกระแสใจอย่างนี้มันขยักขยง มันน่ารังเกียจ มันอิสเอียนในอารมณ์เราอะอย่างเงี้ยเราไม่อยากเห็นเราไม่อยากเข้าไปสัมผัสเราไม่อยากให้ใครมีกระแสใจอย่างนี้มา มองมาสู่เราแล้วมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในใจของเขาแม้สักนิดเดียว มันไม่ใช่ว่ามันรับไม่ได้นะคนที่มีกำลังจิตที่มีกำลังฌานทรงตัวเนี่ย แล้วก็มีปัญญาในการเห็นอสุภกรรมฐานเป็นปกติ อย่างน้อยก็ต้องทรงฌานสี่ได้นะ เพราะการที่แค่ปฐมฌานเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะลงลึกลงไปในเรื่องอสุภกรรมฐานได้อย่างหมดจด มันเห็นแค่เปลือกๆเห็นอสกปรกเห็นเป็นชิ้นเป็นส่วนเห็นของเน่าของเหม็นเอาไปเทียบอุปทานกับไอ้ศพอย่างนั้นเอาไปมองสิ่งนี้มาเทียบเคียงกันอย่างนี้ไอ้นั่นยังนะ ยังไม่ใช่ฌานสี่นะ ยังแค่เป็นฌานระดับต้นๆแค่มีความคิดแล้วก็พิจารณาไปตามที่เห็นตามจริงเฉยๆแต่ให้จิตมันเด็ดขาดลงไปเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะคนที่เห็นได้ขั้นนั้นเขาไม่ต้องเอาอะไรมาเปรียบเทียบหรอก แค่มองตัวเขาก็อยากกระแยงแล้วอะ ไม่ต้องมองคนอื่นใช่ไหมล่ะตัวเรามันเน่าเดินได้เหมือนหมาเน่าหรือมันงูเน่าเน่ารัดเราอยู่ตลอดเวลาเหม็นสกปรกอย่างเนี้ยขยะแขยงมึงจะตาย และใจไป เห็นคนอื่นแล้วอยากจะจับจะต้องอยากจะเข้าไปใกล้ชิดอย่าหวังไม่มีทาง นั่นแสดงว่าเขาต้องมีกำลังฌานถึงฌานสี่แล้วถึงจะเป็นเอกคตารมณ์ ปั๊บก็เป็นอารมณ์เนี้ยปั๊บก็ตั้งอยู่ในอารมณ์นี้อารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาเลยไม่มี เขาเรียกว่าจะ หวั่นไหวจะมีความรู้สึกคิดเป็นอื่นก็ไม่มีเรื่องคิด อสุภกรรมฐานถ้าทำขึ้นจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงฌานสี่ มันถึงจะละใจออกจากกามได้ แต่ถ้าเธอดำเนินอสุภกรรมฐานแค่ปฐมฌานเธอยังออกจากกามไม่ได้นะ เธอยังเป็นเพียงผู้ได้เห็นมันเฉยๆว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นแหละแต่ว่าความยินดีและความพอใจของเธอ เมื่อเธอไป เห็นอะไรแล้วเธอจะเผลอไง ถูกไหมล่ะกำลังปฐมฌานมันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้ แต่ถ้าถึงฌานสี่ปั๊บมันเป็นอารมณ์เดียวขึ้นมานะ มันไม่มีคำว่าเผลอแล้วอะ มันคิดอยู่เรื่องเดียวเห็นอยู่ทางเดียวเชื่อสิ่งนี้เป็นอย่างนี้อยู่อย่างเดียวนี่เขาเรียกว่าฌานสี่ แต่ไม่ได้ฌานสี่นั่งทำสมาธินะฌานสี่คืออารมณ์ของการเห็นเนี่ยมันเห็นเป็นเรื่องเดียว แล้วเด็ดขาดเลยไม่มีการเห็นเป็นอื่นเลยนี่เขาเรียกว่าอารมณ์ฌานสี่ปรากฏ อสุภะ เป็นอย่างนี้ถ้าเธอทรงอสุภกรรมฐานได้กายคตาเธอคล่องตัวได้ นั่นแหละ เธอถึงจะเริ่มมั่นใจว่าใจของเธอต่อให้ มีอะไรเข้ามารบกวน สติของเธอก็ไม่เผลอที่จะไปอย่างนี้แต่นี่ก็ไม่ใช่ว่ามันขาดแล้วนะ มันยังเป็นแค่โลกีวิสัย ฌานโลกีเฉยๆยังไม่ได้เข้าโลกุตระนะ อย่าง ทรงได้อย่างนี้แล้วถึงต้องไปพิจารณาในสังโยชน์ ต้องก้าวเข้าไปนู่น มองสังโยชน์พิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของของเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏมันไม่มีอะไรเป็นเขาเลยไม่มีของของเขาเลยทีนี้มันการที่เห็นไม่ใช่เขาไม่ใช่ของของเขามันชัดไหมล่ะเอาชัดเนี่ยมันเห็นศพแล้วอะ เห็นทุกอย่างเป็นศพหมดแล้วอะมันไม่มีอะไรเลยเป็นเนื้อหนังมังสาไม่มีรูปมีร่างปรากฏที่เห็นเป็นของสวยของงามนะไม่มีเลยเห็นแต่รูปที่เป็นของน่าเกลียดน่ากลัวทั้งนั้นในของน่าเกลียดน่ากลัวใช่เขาไหมล่ะเอาไม่ใช่ใจเขาไม่ใช่ตัวเขานี่ไม่ใช่ตัวเรา พอมานั่งคิดอย่างนี้ปั๊บมันก็ยิ่งมั่นใจใหญ่ว่าไอ้สิ่งที่ ใจเราจะไปหวนยินดีพอใจมันก็เลยไม่รู้จะไปพอใจอะไรเพราะพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่เขา พอใจทำไม ให้แกแต่งสวยยังไงก็ไม่พอใจเพราะไม่ใช่ตัวเขาอะตัวเขาจริงๆคือจิตอะ นี่ความเชื่อมันไปที่นู่นแล้วไงเวลาเข้าสังโยชน์เนี่ยมันไปตรงนี้ มันไปที่จิตเป็นอารมณ์เดียวแล้ว แต่ตอนที่เราอยู่ในขั้นฌานสี่มันไปเรื่อง ร่างกายว่าเป็นของสกปรกเป็นอารมณ์เดียวต่างกันไหม มันต่างกันอย่างนี้เนี่ยมันคนที่เขาจะละกามราคะได้ขาดเขาต้องก้าวเข้าไปใน เรื่องของสังโยชน์ด้วย โดยเฉพาะสกายทิฏฐินะนั่นต้องตีความจนเหลือแต่จิตแล้วนะนั่นจิต ของเขาจิตของเราคนที่เป็นผู้ที่รักษาความจริงอย่างนี้เอาไว้ไม่เสื่อมเขาก็ไม่ยอมให้จิตของเขานั้นไปสนใจสิ่งอื่นแล้วเพราะไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มองไปที่ไหนก็ไม่มีอะไรสวย ไม่เห็นมีอะไรดีเลยนั่นก็จิตนั่นก็จิตจิตเขาก็ของเขาไปสิ จิตเราของเราสิคราวนี้มันเป็นเอกคตารมณ์มาละเอาเริ่มเป็นเราคนเดียวนั่นไง เอกายโนแล้วล่ะเป็นบุคคลคนเดียวได้แล้วจิตเดียวแล้วเที่ยวไปแล้วไม่มาต้องมากังวลกับจิตของใครจิตแกแกก็รักษาจิตของแกเองสิจิตแกอยากมีโมโหจิตแกอยากจะมีโทสะจิตแกอาจจะมีราคะก็เรื่องของจิตของแกเป็นไร ส่วนกายของแกฉันไม่เห็นดีงามแล้วเป็นของเน่าเปื่อยผุพัง แกอยากแสดงจิตของแกแล้วออกมาให้คำวาจาหยาบคายมันก็เรื่องของจิตของแกใช่ไหมล่ะเอาจิตแกไม่รักษาจิตแกก็ตามใจแก มันเริ่มชัดไหม มันชัดมันแยกชัดแล้วนี่คือเขานี่ไม่ใช่ของเขานั่นคือสิ่งที่แสดงจากจิตของเขาไม่ใช่ตัวของเขา มันเริ่มขาดแล้วพอมันขาดหมดวิจิกิจฉาปั๊บ การที่เข้าถึง อารมณ์ละกามราคะปฏิฆะมันก็หมด ไม่มีอะไรกวนใจต่อ วิจิกิจฉาก็ไม่มีฟุ้งซ่านเรื่องสองข้อนี้ก็ไม่ปรากฏมีแหละ มันเป็นอย่างนี้นะถึงว่ามันไม่ได้มาได้ง่ายๆเธอจะต้องดำเนินไปตามระเบียบปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์ท่านวางเอาไว้อย่างนี้ จะทำเล่นๆไม่ได้เพราะว่าทำเล่นๆมันไม่สามารถทรงถึงฌานสี่ได้ไง นี่ต้องจำเลยนะว่าอสุภกรรมฐานถ้าเดินแค่ปฐมฌานไม่มีทางเลยนะ ที่เธอจะกด กามราคะให้อยู่หมัดได้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ากดแล้วมันจะอยู่จริงนะ เวลาฌานเธอเสื่อมมันก็เกิดอีก มันเป็นโลกียฌาน เอาง่ายๆก็ตัด แล้วก็ดองไว้ เป็นอนุสติไง ได้เตือนตนเสมอว่าฉันขาดแล้ว ฉันไม่มีอะไรอาวรณ์มาแล้ว อย่างเงี้ย อย่าทำนี้ก็บาป อย่าไปยุยงส่งเสริมไปตัดของจำเป็น เอาไว้ปล่อยปัสสาวะก่อน แต่ว่ายากมันก็ยากตรงกำลังใจเรานะ แต่วิธีปฏิบัติมันไม่ได้เป็นของยากใช่ไหมล่ะ ตามกำลังใจเราเนี่ยเราจะชอบใจที่จะให้มันไม่มีต่อเราอีกไหมอ่ะ กว่ามันจะเกิดความอยากจะไปมันให้พ้นเนี่ยเธอลองนึกเถอะเธอต้องเกิดนิพพิทาญาณกับความทุกข์ขนาดไหน นั้นในวิปัสสนาญาณ9ประการนะไม่ว่าเรื่องไหนมันก็ต้องดำเนินเป็นขั้นเป็นตอนของมันทุกเรื่องถ้ามันยังไม่พร้อมจริงแล้วก็ไอ้ที่ฉันพูดมาเมื่อสักครู่นี้มันก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้กำลังใจนะ มันเกิดไม่ได้ มันต้องไปมองวิปัสสนาญาณ9จนใจเราเสียโอ้กูไม่เอาแล้วเลิกจริงๆเบื่อหน่ายจริงๆไม่อยากทนอยู่อย่างนี้ไม่อยากประสบสิ่งนี้แล้วแหละ แล้วก็หนีอย่างเดียวนะเอาเธอนี้เธอเพียรเอาจริงๆจังๆเลยแหละตอนนั้นนะถึงจะเริ่มได้ผล แต่ก็เป็นตามขั้นตามตอนที่พูดให้ฟังนะไม่งั้นนะไม่อยู่ ตอบแค่นี้
กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพยิ่ง ดิฉันขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่า บุคคลที่มีสัมผัสพิเศษ สามารถรับรู้สิ่งลี้ลับได้ง่าย ทั้งวิญญาณและเทพยดา ควรจะฝึกกรรมฐานแนวไหนจึงจะถูกจริตเจ้าคะกราบนมัสการด้วยความเคารพ
ขอแนะนำเลย เป็นหมอตาทิพย์ <laughs> ได้ตังค์ได้ไง <laughs> เอามีสัมผัสพิเศษใช่ไหมล่ะ เป็นหมอตาทิพย์ไปเลย ก็เอาตามที่ใจเราชอบเถอะเพราะกรรมฐานมันมีตั้ง4ทางเนี่ย ทางหนึ่งคือทางที่ไปทางสุขวิปัสสโก นั่นก็ไปทางหนึ่งนะ กรรมฐานที่เหมาะกับสุขสายสุขวิปัสสโกก็มหาสติปัฏฐาน เอาก็ไปสิถ้าเธอถนัดอย่างนี้นะเธอก็ไปของเธออย่างนี้ ถ้าเธอชอบที่จะรู้เห็นอะไรแล้วรู้สึกว่าการรู้การเห็นของเธอมันช่วยระงับ นิวรณ์ของเธอได้ดีตัดความ ลังเลของใจเธอได้ดีกว่าการที่ไม่เห็นน่ะ เขาพูดแล้วเราไม่เห็นมันก็ยังคิดว่าจริงหรือว่าไม่จริงใช่ไหมล่ะนี่เราเห็นได้ตรงของเราเองเนี่ยเราฝึกใจเราได้เราเห็นได้เองเนี่ยเราก็ยังมีความมั่นใจกับสิ่งที่เราทำ นี่เราก็จะฝึกอวิชชาสามก็ได้ ก็กรรมฐานที่ฝึกวิชาสามก็มีนี่ ท่านจะสอนว่ามีอะไรบ้างล่ะกสิณ10คุณก็ทำไปสินะ กสิณที่ทำให้เกิดทิพยจักขุญาณก็มีอยู่ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะแต่เธอจะฝึกคิดว่าเธอไม่อยากเห็นอย่างเดียวเธออยากจะเคลื่อนใจไปเห็นได้ไปถึงได้อภิญญาสมาบัตินะเธอก็ต้องมีกำลังใจที่จะฝึกด้านกสิณให้อย่างมั่นคงกว่านี้อีก เพราะว่าแค่กสิณอย่างเดียวอภิญญาสมาบัติ มันยังไม่ได้ปรากฏเท่าไหร่ แค่พื้นๆนอกจากคล่องกสิณแล้วยัง ต้องคล่องฌานสี่ ได้ทุกขณะจิต แล้วการคล่องฌานสี่ทุกขณะจิตเพื่ออะไรเพื่อจิตมันจะได้เป็นอารมณ์เดียว อารมณ์เดียวแบบปกตินี่นะไม่ได้ตั้งท่านะ ถ้าตั้งท่า จะต้องมานั่งเข้าฌานแล้วมานั่งให้เกิดอภิญญาอย่างนี้แค่เบื้องต้น คนที่เขาสามารถทรงอภิญญาได้คือ ยิ่งอย่างเธอนั่งธรรมดาอย่างนี้ แต่จิตของเขามันแน่วแน่เรื่องใดปุ๊บก็เรื่องนั้นไปเลย ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกใจเขาได้เลยนะเขาเรียกว่าสัญญาเนี่ยมันดับ ละสัญญาเดิมได้โดยไม่มีสัญญาเดิมโผล่ขึ้นมาให้มันรบกวนจิตได้เลย มันจะเหลือแต่จิตที่กำหนดลงไปว่าฉันต้องการให้เป็นแบบเนี้ย ฉันอยากให้เธอเอาตุด ติดบนเพดานฝ้า นะถ้าเมื่อคนได้ปัญญานะพูดแค่นี้เธอก็ลอยไปติดบนแล้ว หัวห้อยกันทุกคนเลย ตูดติดบนเพดานหมดเลย <laughs> เอ้าตั้งท่าไหมล่ะไม่ได้ตั้งท่าอะไรก็ปกติธรรมดาแต่ว่า คำว่าฌานสี่เนี่ยมันคืออารมณ์เดียวอารมณ์จิตที่มันคิดเรื่องอะไรมันก็คิดอยู่เรื่องนั้นโดยไม่มีเรื่องอื่นเข้ามา แทรกได้มาเส้นนี้ก็ไม่แทรก แล้วมันทรงตัวนี่ใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ทรงแค่อารมณ์ทรงใน ลักษณะที่กล่าวมาแค่ประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็หายไปไม่ใช่มันสามารถทรงได้ตามทุกอิริยาบถ เหนื่อยก็ทรงได้ ป่วยก็เข้าสมาธิได้จิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวได้คืออภิญญาจะต้องทำได้ทุกเวลานาทีไม่ว่าร่างกายเราจะเป็นแบบไหนอยู่ในกับกิริยาท่าไหนก็ต้องทำได้หมด สนใจไหมล่ะ ไม่รู้คนถามไม่ได้ตอบ ทิพย์จักขุญาณหรือว่าสิ่งที่เธอสัมผัสอะไรเนี่ยก็ยังสามารถจะไปได้ปิสัมมิทายานก็ยังได้ ก็ยังไปได้อีก ในข้อปฏิบัติมันมีอยู่ เราก็ลองเอาตามที่ใจเราชอบก่อนนะ ถ้ามันไม่ชอบอย่าเอาความอยากนำหน้ามันแล้วกัน เสียเวลา
กราบเรียนหลวงพี่ที่ด้วยความเคารพ คนที่มีอาชีพทุบหัวปลาขายในตลาด จะสามารถรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ครับ ถ้าเขาคิดว่าทำตามหน้าที่และไม่มีเจตนา ถ้าไม่ทำอาชีพนี้ก็ไม่มีจะกินครับ
เป็นโสดาตบันก็ได้ โสดาบันไม่ได้เพราะมันขาดเมตตาแล้ว อาชีพมีตั้งเยอะแยะไป แต่เราไม่เมตตากับเขาเราก็ต้องเลิกสิ แต่จะมาห่วงอะไรกับชีวิตของเราที่จะไปผูกกับชีวิตของปลาเพื่อให้เรารอดไปวันๆแหละ ถูกไหมล่ะชีวิตของเรามันมีอย่างอื่นที่สามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งชีวิตของคนอื่นแล้วนี่ มันต้องเริ่มจากความเมตตาอันดับแรกก่อนนะแต่มันไม่มี ตะบัน ได้เป็นโสดาบันนะ ไม่เหมือนอย่างท่านที่เป็นภรรยาของท่านพานกุตมิตรใช่ไหมล่ะอันนั้นคือมันท่านไปอยู่ในฐานะภรรยาแล้วสามีเขาทำอยู่แล้วแต่ท่านไม่ได้ตั้งใจทำและไม่คิดจะทำเป็นอาชีพ นะ
กล่าวนมัสการหลวงพี่ที่เคารพหนูกราบเรียนถามว่ารองเท้าฟองน้ำที่คนไข้ในโรงพยาบาลใช้แล้วแต่คนไข้ไม่เอากลับบ้าน และคนงานก็เก็บทิ้งถ้าเราขอเอาไปบริจาคให้วัดไว้ใช้เป็นสาธารณะในห้องน้ำขอเรียนถามว่าจะผิดศีลข้อ2หรือไม่เจ้าคะ
ผิดไม่ผิดไม่รู้เธอต้องเขียนว่า ถ้าลืมฉันเอานะ <laughs> ถือว่าอนุญาต เอาต้องเขียนป้ายก่อนใช่ไหมล่ะ แต่อย่าเอาไปเลยคนป่วย ให้คนอื่นไปใช้เดี๋ยวเขาก็จะป่วย เอาของคนป่วยไปใช้นะ เอาของคนป่วยไปไว้บ้านเราเราก็จะไม่ดี ไม่ว่าอะไรนะ ขณะคนที่เขาเป็นหมอนวดเขานวดเราแล้วยังต้องไปล้างมือออก ถูกไหมล่ะก็ต้องมาอย่าให้มันติดกลับ มาอยู่กับเขาไง ก็ ไอ้ของเสียดายเนี่ยมันก็ เห็นอยู่ว่ามันน่าเสียดาย แต่จะให้มันสบายใจเธอก็ เขียนบอกเขาไว้ไปเลยว่าอย่าลืมลืมแล้วไม่ได้เอากลับ หรือว่าลืมแล้วตกเป็นของโรงพยาบาล นะให้เวลา7 วัน เขียนป้ายมันต้องบอกเขาสิ ถูกไหมล่ะเราทำไม่บอกเขาได้ยังไงแสดงว่าเขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นกติกาของเราเนี่ยคุณมาคุณต้องรู้นะว่าคุณลืมไม่ได้นะ คุณต้องสำรวจรองเท้าของคุณตลอดนะว่าคุณเอามาแล้วเอากลับไปด้วยนะไม่ใช่เอามาเอาคู่ใหม่กลับนะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้สิ อย่างที่วัดหลวงพ่อพระนอนก็มี เวลาก็ถอดรองเท้าอย่างเงี้ยไอ้พวกก็เอา ใครจะไปรู้ว่าของใครของใครท่านก็บอกว่ามันจับยากเพราะว่าคนมันเยอะ เขาก็ปกติเขาไม่อะไรเวลาเขากลับเขาก็ใส่รองเท้ากลับแล้วจะไปรู้เรื่องของเท้าเขาแล้วไม่ใช่ของเขา มันก็ใส่รองเท้าคู่ดีกลับเท้าของมันก็วางไว้ ไอ้เจ้าของก็มาเจอไม่ใช่ของเขาเขาจะใส่ไปทำไมแล้วเขาไม่ใส่มันก็เหลือทิ้งไว้ไง ไอ้ที่มันเหลือไม่ใช่เหลือเพราะว่าเขาลืมหรอกมันไม่ใช่ของเขาเขาก็เลยไม่เอาไป แต่ไอ้คนอื่นเนี่ยมันใส่ของเขาไปแทน อย่างเงี้ย ปัญหาทำไงอ่ะ ก็บอกเลยว่าเอาถุงพลาสติกใส่ไปด้วย คุณไปไหนก็ใส่ไปแล้วห้อยคอคุณไปก็ได้ โกจะหายนะโกจะลืมก็ว่าไปนะ เนี่ยไปวัดพระนอนจะก็ถ้าหลังๆจะก็รองเท้าไว้ในรถเลย เดินเลย สบาย จะไปกลัวอะไรตะปูไม่มี เดินไปเถอะแค่นั้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็ล้างเท้าแล้วก็เดินในวัดต่อได้ ไม่ต้องเอารองเท้าไปวางให้มัน ลำบากตัวเราเองเราเก็บไว้ในรถมันก็หมดเรื่องหมดราว ใช่ไหมล่ะ ง่ายแต่เราห่วงว่าเดี๋ยวจะไม่สวย ก็ใส่ไปเสร็จแล้วกลัวจะหายก็ห้อยคอไว้ ผูกริบบิ้นอะไรก็ได้ก็ว่าไป